เอาขึ้นมานี่ก็ลวกไก่เหมือนเดิม ลวกไก่ตอนเช้า แล้วก็เนี่ยหิวแล้วก็เลยทำไข่ตุ๋นกินของยายอง่ายๆ เสร็จแล้วไข่ตุ๋นกิน ก่อนที่ร้านจะเปิด อะไรก็ได้ง่ายๆ แล้วก็ทำกินมันก็มีของทุกอย่างแต่ก็ไม่อยากกินอยากกินไข่ตุ๋นหลังจากนั้นก็จะมีงานเกี่ยวกับเรื่องงานของเนี่ยการทำไข่ปูจ๋าช่วยลุงก็มาช่วยขยำขยำถ้าใครอยากอยากจะรู้ดูสูตรอันนี้ที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนเข้าไปดูที่สูตรที่ยายอทำผสมเอาไว้ก็ขอให้ลองกลับไปดูนะออเดอร์นี้ก็ขายดีนะเขาเรียกปูจ๋าก็คือใช้ครีมชีสแล้วก็ปูอัดแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ ก็ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆ คลิปก่อนนี้ที่ยายออัดคลิปลงเป็นครีมชีสครีมแท่งนะก็ผสมไป เราก็จะใช้ก็มันจะก็เอาไปทำไส้ของปูจ๋าเนี่ยอันเนี้ยก็ยายอก็ดูว่าเอองานที่ยายอต้องช่วยทำตอนเช้าๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันก็ยุ่งทุกวันแต่ว่างานแต่ละวันก็จะไม่ซ้ำกัน แต่ก็จะเวียนว่ายทำกันไปว่าไหนหมดก่อนหมดหลังยายอก็มีโอกาสถ่ายคลิปก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูอืมเนี่ยนั่นให้ละเอียดแล้วก็ใส่กระป๋องจะได้สองกระป๋องเสร็จแล้วยายอก็จะมาห่อให้กับลุงนาวา มันก็วันหนึ่งก็จะใช้ประมาณสามถาดอันนี้ก็จะใส่ใส่กระป๋องเอาไว้ เอานี่ก็เอาพริกไอหอมเขียวมาโรย อย่าลืมนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ไปดูคลิปก่อนที่ยายอทำคลิปอันเนี้ยออเดอร์อันเนี้ยเมนูอันเนี้ยขายดี ก็น่าจะประมาณเก้าเหรียญมีทั้งหมดแปดตัว ขายดีห่อไม่ทันเลยสามถาดวันหนึ่งใช้ออเดอร์ละแปดตัวก็จะแบ่งได้สองกระป๋องแล้วก็เอาไปเก็บใส่ไว้ใน walk in จริงๆแล้วงานนี้ก็เป็นงานของแผนก Appetizer ทำแต่ยายอก็พยายามที่จะเอาเวลาเนี้ยมาช่วย แต่ระหว่างที่ยายอทำพวกนี้ยายอไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูจนจบ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีหลายขั้นตอนเกี่ยวกับว่ามันไม่ได้ไม่ได้เสร็จในเวลาใกล้ๆ เพราะว่ายายอต้องวิ่งเข้าไปผัดอาหารตลอดเวลาที่มีออเดอร์เข้า ก็พยายามที่จะทำเก็บรายการเอาไว้ให้ลุงเขา บางทีมันก็มีอย่างอื่นที่อยากจะ อ่า เอามาลงคลิป แต่ว่าหาเวลาถ่ายไม่ได้ อีกอย่างแต่ละคนก็ยุ่งแล้วก็บีซี่ แล้วก็พยายามช่วย มันมีหลายๆอย่างที่ออยากมานำเสนอให้ทุกคนได้ดู นี่ก็เป็นขั้นตอนของการห่อ ก็ขอให้บอกกับลุงว่าจะช่วยห่อได้แค่ถาดเดียว เพราะยอมีงานอย่างอื่นด้วย วันนี้ก็สรุปแล้วก็ยอก็ไม่ได้ทอดไก่กรอบ เพราะว่าหาเวลาไม่ได้ มีงานอื่นมากมาย แต่ว่ายอก็จะมาทำคลิปสั้นๆ ว่าทำอะไรต่ออะไรบ้าง เดี๋ยวไปช่วยหั่นผัก ไปช่วยหั่นเห็ด หั่นบรอกโคลีอะไรต่ออะไรต่างๆ มันก็เป็นงานที่ต้องช่วยนะ มันไม่ใช่หน้าที่เจาะจงของใครว่าจะต้องทำ แต่ว่าเราก็ไปช่วยทำให้มันเสร็จไป เดี๋ยวยอก็นั่ง ห่อ ขอห่อถาดเดียวพอ <chuckles> เพราะว่าเวลาไม่มีต้องวิ่งดูทำออเดอร์ตลอด ออเดอร์เข้าตลอดเวลา เนี่ยแหละยายออทำได้แค่ถาดเดียว อันนี้ก็เนี่ยแหละหนึ่งถาดแล้ว ต่อจากนั้นยายอก็ไปช่วยหั่นเห็ดหั่นอะไรตลอด หลังจากนั้นยายอก็จะเก็บเข้ามาไว้ที่ตู้ก็เป็นถาดที่สาม อันนี้ก็เป็น เอ่อ เนี่ยได้สามถาด แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่องกระป๋องที่ที่ใส่ไส้อันเนี้ยไว้ แล้วเราก็จะถึงเวลา อันนี้เป็นห้อง walk in เนี่ยประตู walk in ก็คือห้องเย็น จะเก็บอาหารพวกอาหารสดอยู่ในนี้ ไม่ว่าจะเป็นไก่ เป็นผัก เป็นไข่ หรือเป็นกระเทียมสด หรือเป็นเส้น อันนี้ก็จะเป็นเส้นที่ อ่า ผัด อ่า เตี๋ยวขี้เมาโดยเฉพาะเส้นใหญ่ แต่ยังลวกยังทำอยู่นะ ยังไม่หมด เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยพวกมีแครอทมีผักต่างๆ เอาไว้ข้างล่างก็จะเป็นพวกบรอกโคลีพวกอะไรต่างๆ ก็เก็บข้าวเหนียวของลุงเนี่ย ก็มาเก็บเอาไว้ใน ใน ในนี้ เนี่ย เนี่ยน้ำไทยทีลุงเป็นคนทำชาไทยเนี่ยแหละ อันนี้ก็เป็นห้องของห้องเย็นที่ ทำ อาจจะเวียนหัวหน่อยเพราะยอรีบถ่ายนะ เป็นกล่องเต้าหู้อะไรต่ออะไรต่างๆ ก็ หลังจากนั้นยอก็มาช่วยลุงนาวาสับกะหล่ำหนึ่งลัง เพื่อที่ลุงจะผัดไส้สปริงโรล เพราะว่าไส้สปริงโรลเนี่ยผัดวันเว้นวันเลย วันหนึ่งกระบะ ผัดวันเว้นวัน ขายเดือนหนึ่งไม่มีเวลาทำ ลุงนาวาไม่สามารถที่จะ เอ่อ ทำได้ แกก็เหนื่อยนะ เราก็ต้องช่วย ไม่ว่าจะไปช่วยทำทุกอย่างต้องช่วย แต่วันนั้นลุงนาวาก็ไม่ได้ว่างทำน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้ง แล้วก็มาแอบถ่าย เดี๋ยวออก็เนี่ยหั่นไอ้เต้าหู้อีกแล้ว อันเนี้ยบางทีมันก็ใช้ระยะเวลาไม่นานต่อจากนั้นยายออก็มาหั่นเห็ด ทุกคนโชคดีขอบคุณทุกคนนะที่กดติดตามให้ยายออขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีนะคะ